ก็เท่ากับพรรคภูมิใจไทยนี่เขาวางแผนล่วงหน้าแล้ว คือ strategy ของเขาเนี่ยของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
อืม
ทำยังไงก็ได้ ให้พรรคเขา มีสส จากสสในระบบในเขตแบบเขตเลือกตั้งแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อเนี่ยมากที่สุด
มากที่สุดของเขา
มากกว่าพรรคอื่น
อ่า
มากกว่าทุกพรรค ถึงแม้ว่ามันจะไม่เกินกึ่งหนึ่งแล้วก็ได้รับฉันทานุมัติแต่การที่มันเป็นพรรคที่ได้สสมากที่สุดเนี่ยโดย วัฒนธรรมประเพณี
ค่ะ
วัดปฏิบัติที่เราทำกันคือว่าก็เปิดโอกาสให้พรรคนั้นเนี่ย หมายความว่าไปจัดตั้งรัฐบาลก่อน
ค่ะ
แต่ว่า จะมันได้ไม่ได้ในอีกเรื่องนึง
อืม
ถ้าทำได้แล้วก็เหมือนกับครั้งที่แล้วที่ไม่ได้พรรคประชาชนเห็นไหมมันมีเรื่องอื่นมันได้สสมากที่สุดไปจัดแล้วจัดก็แกล้งกันจนจัดไม่ได้
ค่ะ อืม
แต่ว่าอันนี้มันทำให้เป็น มันก็เป็นข้อได้เปรียบ
เป็นแต้มต่อ
เป็นแต้มต่อแล้วผมคิดว่าพรรคภูมิใจไทยต้องการสสบัญชีรายชื่อมากกว่าที่เป็นอยู่ขณะนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยเขาได้แค่3 คนมันน้อยเกินไปนะแล้วเขาก็ยังต้องดูว่าเขาพยายามจะเข้ามาให้มีสสในเขตกทมอาจจะไปเอาใครมาเห็นว่าไปเอานู่น
ค่ะ 3 คน
คุณลลิตาเลิกสำราญตั้งแต่สมัยคุณสมัครสุนทรเวชพรรคประชากรไทยนู่นนะ
ค่ะ
ไม่ได้เล่นการเมืองมาเกือบ20 ปีแล้วโอ้มาจับใส่ตะกร้าล้างน้ำอีกรอบเดี๋ยวยังมีมากกว่านั้น
ค่ะ อ่าตอนนี้ก็ล้อมมาที่ภูมิใจไทย
ไม่ที่ประเด็นก็คือว่าสนธยาคุณปลื้มเอ่ยใครเอ่ยต่อใครถ้าคุณย้อนกลับไป
ค่ะ
ปี 2535 37 แถวๆนั้นนะ
ย้อนไปนู่นเลยนะ
ไอ้พวกนี้เขาเรียกกลุ่ม 16 หัวหน้ากลุ่ม
อืม
16นี่คือพ่อของจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
ค่ะ
คุณอะไรอมรวิวัฒน์นั่นแหละคุณอะไรที่แกลาออกจากพรรคตอนนี้คงจะกลับมาแล้วนะ อันนี้เขามีความสัมพันธ์ดั้งเดิมกันอยู่สุธาจันเจริญสนธยาคุณปลื้มเนวินชิดชอบ อะไรวราเทพรัตนากรอะไรพวกนี้เขาเป็นคนรุ่นใหม่เมื่อ30 ปีที่แล้ว
อ๋อ
ตอนนี้มันเป็นคนรุ่นเก่าสนิมขึ้นหมดแล้ว
<laughs> 30 ปี
แต่ว่ามันรวมกันได้มันถึงกัน
ค่ะ
มันถึงกัน
อืม
อันนี้เอาสภาพการก็คือว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ทำเพื่อให้เขามีสส มากที่สุด เพื่อได้รับความชอบธรรมในการจะมาเป็นรัฐบาล
ค่ะ
ก็ต้องแต่งเติมนายกอนุทินคนเดียวอนุทินเหรอมันจะไหวว่าอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
ก่อนจะไปอาจจะเปื้อนแล้วเนี่ยก่อนจะจบเนี่ยนะอาจจะบอมมารอบมาแรกแล้วก็โอเคชูอันนี้เอกนิติไม่มีใครด่า
ค่ะ อ่า
สุภชีคนชอบมากแต่ว่าพวกคนที่เขาไม่ชอบพรรค รัฐบาลไม่ชอบอนุทินไม่ชอบด่าแหลกลานเหมือนกันนะ
อ่า
โอเค
การเมืองวันนานาจิตตังอาจารย์แต่ว่าเราจะรู้ถึงความชัดเจนตรงนี้ค่ะในวันอาทิตย์ที่23พฤศจิกายนไหม
เห็นว่าเขาจะมีการประชุมของพรรคเขาอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง